เอาละครับผมสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้พี่จะมาแนะนำวิธีการสร้างห้องนะครับสร้างห้องโดยที่เราจะสร้างให้เล่นกับเพื่อนๆนะครับหรือเราจะเล่นกับคนดูนะฮะในวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาแนะนำวิธีการสร้างห้องง่ายๆนะครับใครที่ดูคลิปนี้แล้วดูจบแล้วทุกคนยังไงยังไงก็ สร้างห้องได้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันนะโอเคนะในวิธีการก็ง่ายๆนะครับให้เราไปที่ นี่เลยนะครับ ไปที่นี่นะกด rank นะทุกคนนะไปที่ rank นะครับ จากนั้นนะครับไปที่ custom นะครับไปที่ custom เลยเนาะ custom ไปเห็นไหมเห็นคำว่าสร้างห้องไหมครับตรงนี้ครับผม น้องๆเห็นเนาะ สร้างห้องนะครับป้าบ นี่เลยเดี๋ยวเราก็มากรอกเป็นรหัสก่อนเลยนะครับรหัสเนี่ยเราจะ ใส่เป็นอะไรดี2255แล้วกัน2255ใส่รหัสไปเลยแค่นี้ จากนั้นเนี่ยเราจะเล่นโหมดไหนและโหมดทั่วไปแล้วก็ใส่โหมดทั่วไปครับผม แต่ว่า พี่จะเป็นโหมดทั่วไปแล้วกันในรอบนี้นะครับก็เล่นเป็นทีมเลยดีกว่านะเล่นเป็นทีมนะครับ อ่ะทีนี้เนี่ยมาดูในส่วนของ นี่เลยนะครับกระสุนเนี่ย มาเป็นส่วนในเรื่องของเกมแล้วนะในตัวเกมละเราก็มาตั้งค่าในเรื่องของกระสุนไม่จำกัดนะครับคือแน่นอนว่าปกติแล้ว เขาก็จะเล่นแบบ ชอบแบบกระสุนไม่จำกัดไอ้วอลไม่จำกัดอยู่แล้วนะ ประมาณนั้นนะครับผมจากนั้นเนี่ยเรามาดูฝั่งของผู้ชมนะครับ ติดตามผู้ชมไม่อันนี้คือ ล็อกโปรแกรมจำลอง ล็อกโปรแกรมจำลองอ๋ออันนี้คือเราก็ไปที่ไม่ต้องล็อกโปรแกรมจำลองก็คือใครที่เล่นเกมเหมือนกับว่า เล่นในคอมนะครับใครที่เล่นในคอมแล้วก็เปิดให้เราแบบตั้งค่าก็คือคนที่เล่นในคอมก็สามารถเข้ามาเล่นได้นั่นเองนะครับตรงนี้นะโอเคทีนี้ติดตามผู้ชมนะครับเดี๋ยวเรามากด แบบที่2กันดีกว่านะแบบไม่ใช่นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าการที่เลือกแบบนี้เนี่ย มันจะเป็นยังไงเนาะติดตามผู้ชม นะติดตามผู้ชมแต่เราบอกว่าไม่ใช่นะมันจะเป็นยังไงนะครับเกมนี้โอเค เอาล่ะนะครับผมเราไปกดเริ่มเลยดีกว่านะครับเล่นสร้างห้องนะครับผม ไปพร้อมครับ มา รหัสนะครับ2255 2255เข้ามาเลยครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่คนดูใช่ไหมเราจะขึ้นไปเล่นเนี่ยวิธีการเราจะเล่นกับคนดูเนี่ยเราก็แค่คลิกนะครับคลิกหนึ่งครั้งแล้วก็กดตกลงนะครับมันจะขึ้นนี่เป็นคอมนะแต่ว่าพี่จะเป็นคนดูนะฮะเราก็กดมาตรงนี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับใครที่เล่นในคอมก็สามารถเล่นได้นะครับ ใครที่เล่นในคอมก็สามารถเล่นได้นะครับเข้ามาเลยเข้ามาเลยเห็นไหม ประมาณนี้นะครับทุกคนครับ เห็นไหมเราเปิดล็อก คือหลายๆครั้งในเวลาที่สร้างห้องคือคนเล่นในคอมเนี่ยมันจะเล่นไม่ได้ใช่ไหมมันต้องแบบมาตั้งค่าตั้งยังไงวะใช่ป่ะวิธีการตั้งค่าให้คอมเล่นได้ก็ไม่ยากเห็นไหมอย่างที่ผมตั้งเพียงแค่ให้เราไปที่ผู้ชมใช่ไหมแล้วก็ไปคลิกตัวแกรมจำลองเนี่ยแล้วกดไม่ว่าไม่ใช่ตั้งแต่แรกนะตั้งแต่แรกนะทุกคนนะตั้งแต่แรกเวลาที่คนที่เล่นในคอมก็สามารถเล่นได้นะครับ เข้ามาเลยครับรหัส2255นะครับ2255รหัสนะครับ225เนี่ยนะคนก็เริ่มเข้ามานะ225แบบนี้นะเดี๋ยวขึ้นหน้าจอ เนี่ย เราก็ บอกรหัสคนดูก็ได้เวลาที่เรา stream นะบอกรหัสคนดูเลยแล้วก็บอกรหัสให้คนดูแบบเข้ามานะครับ เล่นแบบ เราจะเล่นไฮไลท์อย่างเงี้ยครับ แล้วกดเล่นไฮไลท์เนี่ยเราก็ตั้งเอานะครับเพราะว่ากดการเล่นไฮไลท์เนี่ยมันก็มีไม่กี่อย่างนะ เล่น ให้นะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับผมกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อโอเคไหมโอเคไหม ตอนนี้ผมก็เปิดให้ทุกคนเล่นได้ทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นคอมไม่ว่าจะเป็น มือถือนะครับผม แน่นอนว่าเข้ามาง่ายๆเลยนะครับผม รหัส2255ครับผมรหัส2255ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม เฮ้ย ลูกซองลูกซอง ซัดมาซัดมาเอ้ย เห็นไหม ทุกคนเห็นไหมคือตั้งไอวอลมันจะแบบตั้งไอวอลไม่จำกัดด้วยนะถ้าเราตั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าสมมติว่าเราตั้งสร้างห้องแบบนี้มันจะแบบไอวอลจะไม่จำกัดด้วยกระสุนก็ไม่จำกัดด้วยนะครับ มันก็จะเล่นมันๆหน่อยนะครับเห็นไหม มันก็จะประมาณนี้เนาะ เอาละครับผมถ้าหากว่าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ และจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับถ้าหากว่า อยากจะเล่นกับพี่นะครับก็เข้ามาเล่นได้นะครับเพราะว่าพี่สตรีมทุกวัน เฮ้ย เอาป่ะ เอาป่ะ มาดูกันครับมาดูกันครับก่อนที่จะจากกันไปเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้ครับ กำลังนัวเนียกันเลยอุ้ยโดนไปแล้วครับซัดหัวไปแล้ว ป้าม